สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชม มาดูต้นมะเดื่อพันธุ์อิรักกี้กันนะคะ มะเดื่อฝรั่งพันธุ์อิรักกี้มีดีอย่างไรวันนี้เราก็จะ มาบอกนะคะ อิรักกี้ก็เป็นพันธุ์มะเดื่อที่มีใบมีขนาดใหญ่มากแบบนี้นะคะ ลักษณะใบก็เป็นรูปหัวใจ หลายคนก็คงรู้จักดีแล้วนะคะ แต่ว่าบางท่านก็ยังไม่รู้จักวันนี้เราก็จะมาแนะนำนะคะ มะเดื่ออิรักกี้นี่ก็คือ ข้อแรกนะคะก็คือว่าความคงทนนะคะ ไม่ว่าสภาพอากาศเป็นแบบไหนนะคะ เขาก็ อึดทนเลี้ยงง่าย แล้วก็ที่สำคัญเมื่อต้นของเขาโตผลของเขาจะใหญ่ตามต้นนะคะ อันนี้เราก็ปลูกไว้เป็น ต้นไม้ประจำหลังบ้านของเรานะคะ กลางคืนนกก็จะมาขี้แบบนี้ แต่ก็ไม่เป็นผลต่อการเจริญเติบโตนะคะ นอกจากมีความทนแล้วผลของเขาเมื่อแก่จัดก็จะมีความหวานนะคะ ส่วนการปลูกครั้งแรก ผลของเขาก็จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าเมื่อเราปลูกต้นขนาดนี้นะคะ ผลของเขาก็จะใหญ่แล้วก็มีรสชาติที่หวาน ความดกไม่เป็นสองรองใคร เรามาดูกันนะคะ มีผลให้เราเก็บเกี่ยวตลอดทั้งปี ออกดอกออกลูกตลอดทั้งปีนะคะ อันนี้ก็คือความดก ก็สามารถแปรรูปได้หลายอย่างนะคะ กินดิบเอามาเชื่อมต่างๆ อันนี้ก็เป็นผลที่แมลงเจาะ นี่นะคะ ผลของเขาก็จะหน้าตาแบบนี้ จริงๆลูกเขาใหญ่มากนะคะ แมลงก็มาเจาะด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีความเยิ้ม จริงๆถ้าเด็ดให้อร่อยเราก็เด็ดไปแช่ตู้เย็นนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันแล้วก็นำมารับประทาน ก็จะได้รสชาติเพิ่มความหวานอีกครั้งหนึ่ง ส่วนวิธีการดูแลรักษานะคะ มะเดื่อฝรั่งอิรักกี้นี่แทบจะไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมาก เพราะว่าเป็นพันธุ์ที่ทน ทนโรคทนแมลงนะคะ แล้วก็การตอนกิ่ง ก็เป็นสายพันธุ์ที่ตอนแล้วออกรากเร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าลำต้นของเขาแข็งแรงแบบนี้ วิธีการรักษาโรคของแตงโมอีกวิธีนึงก็คือว่าเมื่อกิ่งเขามีรูนะคะ อันนี้เราจะพามาดูค่ะ เมื่อกิ่งของเขามีรูนะคะ เราก็จะใช้ปูนแดงป้ายตามรูต่างๆ และเมื่อตัดกิ่งเสร็จนะคะ เราก็ใช้ปูนแดงนะคะ ป้ายตามจุดต่างๆแบบนี้ ป้ายทิ้งไว้นะคะ อันนี้มีการลอกแล้ว เพราะว่าการใช้ปูนแดงในการรักษาโรค นี่นะคะ ก็จะทำให้หนอนที่จะมาไชตามรูตามซอกนะคะ ก็จะไม่มาไชก็จะทำให้ต้นของเขาแข็งแรงตลอด โดยที่ไม่มีอะไรมาชอนชัยอย่างแผลนี้นะคะ ก็สนิทเกิดจากการตัดกิ่ง เอาไปชำนะคะ แล้วก็ตัดแต่งกิ่ง ไม่ว่าเราจะตัดแต่งกิ่งหรือว่าตัดกิ่งชำนะคะ เราใช้ปูนแดงในการป้ายแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ อิรักกี้ของเรามีอายุยืนยาว แล้วก็ ช่วงฤดู ร้อนนี่เราก็รดน้ำสอง สองสามวันรดทีนะคะ เพื่อที่จะให้ต้นของเขา ไม่ขาดน้ำ ถ้าเป็นหน้าฝนเราก็ไม่ต้องรดไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ก็เป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายๆ ถ้าใครหัด เลี้ยงมะเดื่อฝรั่งนี่เราแนะนำเลยนะคะ คือสายพันธุ์อิรักกี้ ผลดกออกเร็วต้นแข็งแรงและตายยากมากๆค่ะ อันนี้ก็คือความดกของเขานะคะ ถ้าเราอยากได้ผลใหญ่ๆ เราก็ปลูก อายุสักสองปีเราก็จะได้ผลใหญ่ที่ รสชาติหวานและลูกใหญ่นะคะ ส่วนปุ๋ยเราก็ใช้ปุ๋ยขี้ไก่ในการใส่นะคะ บางคนอาจบอกว่าปุ๋ยขี้ไก่มีปัญหาเรื่อง ด้วง อันนี้ก่อนที่เราจะมาใส่เราก็ไปผ่านการตากแดด และหมักให้เรียบร้อย ปัญหาด้วงต่างๆก็จะหมดไปนะคะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามรับฟังรับชม วันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆ และวิธีแนะนำมาฝากค่ะ